แม่ทัพภาคที่สองยืนยันนะครับว่ากับระเบิดที่พบในช่องบกอุบลราชธานีในเขตแดนไทยเป็นของใหม่ครับและเตรียมจัดทำรายงานข้อเท็จจริงให้กับทางกองทัพและรัฐบาลเพื่อใช้ในการประท้วงผ่านสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะครับวันนี้ สิบเก้า กรกฎาคม หกแปด พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยสถานการณ์หลังจากเกิดเหตุการณ์กำลังพลได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดระหว่างปฏิบัติการลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนช่องบกอุบลราชธานีและจากการที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้ออกมาชี้แจงผลการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุโดยนปทสามที่ระบุว่ามีวางทุ่นระเบิดใหม่จำนวนแปดทุ่นในพื้นที่เขตแดนของไทยซึ่งขัดต่ออนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแม้ทางฝ่ายกัมพูชาจะไม่ยอมรับแต่หน่วยงานจะรายงานข้อเท็จจริงถึงกองทัพบกและรัฐบาลเพื่อประท้วงผ่านสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ต่อไปนะครับพร้อมกับเตรียมส่งทหารเข้าไปตรวจพื้นที่และเก็บกู้ตลอดแนวชายแดนควบคู่ไปกับการใช้มาตรการตอบโต้ทางทหารอย่างเหมาะสมจากกรณีนี้เองครับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยกำลังพลของกองทัพบกเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัวเดียวกันโดยทันทีที่ทราบเรื่องครับได้สั่งการให้ต้นสังกัดติดตามการรักษาพยาบาลอย่างใกล้ชิดรวมถึงดูแลด้านสิทธิและสวัสดิการให้กำลังพลและครอบครัวอย่างเต็มที่พร้อมยืนยันจะดูแลกำลังพลซึ่งได้รับบาดเจ็บและครอบครัวให้ดีที่สุดโดยกองทัพบกมีความห่วงใยในความรู้สึกของครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดของกำลังพลเสมอมา โดยผบ.ทบ.ยังบอกด้วยนะครับการลาดตระเวนของหน่วยทหารเป็นมาตรการเชิงรุกที่ได้ผลในการตรวจตราและรักษาพื้นที่แนวชายแดนไม่ให้ถูกรุกล้ำแต่อาจต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกนายตระหนักดีและพร้อมทุ่มเทอย่างเต็มกำลังเพื่อภารกิจในการปกป้องอธิปไตยของประเทศและจากการตรวจที่เกิดเหตุตามที่ปรากฏความชัดเจนแล้วว่าทุ่นระเบิดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นทุ่นระเบิดที่มีการวางขึ้นใหม่ข้อมูลนี้ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่สนับสนุนความชอบธรรมของฝ่ายไทยในการดำเนินมาตรการตอบโต้ต่อฝ่ายกัมพูชาทั้งในด้านการทหารและด้านการต่างประเทศกองทัพบกขอยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยและเกียรติภูมิของชาติด้วยความรอบคอบและตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงเพื่อให้เป็นที่ยอมรับในสายตาสังคมโลกและไม่ตกเป็นเป้าของการบิดเบือนจากฝ่ายที่ไม่หวังดีที่สำคัญครับกองทัพบกตระหนักดีว่าประชาชนของไทยและกัมพูชาไม่ใช่คู่ขัดแย้งกันความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนมิใช่ปัญหาความขัดแย้งระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศจึงไม่ควรปล่อยให้สถานการณ์ถูกตีความจนบานปลายไปสู่ความเกลียดชังระหว่างกันส่วนเรื่องด่านผบ.ทบ.ก็ได้ฝากเน้นย้ำในปัจจุบันฝ่ายไทยไม่ได้มีการปิดด่านแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการเพิ่มความเข้มงวดในมาตรการคัดกรองบุคคลและ